สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านที่รับชมรับฟังอยู่ทาง YouTube หรือช่องทาง Facebook หรือช่องทางต่างๆอยู่ก็ดีนะครับ วันนี้กับผมสมพงษ์ดาวเรืองนะครับในนามช่องพอพงษ์ดาวเรืองจะนำท่าน มา ชม สมเด็จวัดระฆังนะครับที่ผมมีอยู่นะครับผมไม่ได้ รอบรู้เรื่องพระนะครับสมเด็จหรือว่าเรื่องพระต่างๆแต่ผมวันนี้นะครับ ผมมีพระ ติดตัวอยู่ที่ได้รับความกรุณาจากนายทหารนะครับ ท่านหนึ่งนะครับท่านเป็น นายทหาร ผ่านศึกนะครับ ด้วยความรักและเคารพกันก็ท่านก็มอบให้ผมมาองค์หนึ่งนี่ก็เป็นองค์ที่ ท่านรับชมรับฟังอยู่นี้จะเป็นแท้หรือ เทียมนั้นผมก็ไม่อาจจะสามารถ ตอบท่านได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าผมไม่รู้นะครับ แต่ที่ผมนำมาให้ท่านชมนี้นะครับท่านกล่าวไว้ว่าสมเด็จวัดระฆังนั้นนะครับ จะมี ดี เอ็น เอ อยู่แปดชนิดด้วยกันนะครับหรือแร่ธาตุแปดชนิดด้วยกันที่ผสม กับมวลสารในองค์พระนะครับสมเด็จวัดระฆังที่รุ่นที่ไม่บรรจุกุนะครับ แต่รุ่นบรรจุกุก็อาจจะผสมไปเหมือนกันนะครับแต่ไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ชัดนะครับ เหมือนรุ่นไม่บรรจุกุนะครับ รุ่นนี้เรียกว่าสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ฐานแซมนะครับที่ผมมีอยู่ผมก็จะแนะนำท่าน ชี้ให้เห็นว่านี่นะครับ ที่ว่า ดี เอ็น เอ นั้นนะครับ ดี เอ็น เอ นั้นก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ดี เอ็น เอ นั้นท่านก็จะหมายถึงว่าท่านที่เกิดวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพุธกลางคืนอะไรเนี่ยทั้งแปดชนิดนี้จะสามารถพก ปกป้องคุ้มครองท่านได้ทั้งแปดวันเกิดด้วยกันนะครับ ท่านเกิดวันไหนก็สามารถที่จะพกท่านติดตัวเข้าไปได้ ตรงนี้จะเป็นสีแดงๆนะครับอาจจะหมายถึงวันอาทิตย์ ตรงนี้ก็อาจจะชมพูหน่อยนะครับสีเทาแล้วก็สีดำนะครับตรงนี้สีเขียวนะครับก็จะมองเห็นชัดนะครับองค์พระที่ ไม่ได้บรรจุกุตรงนี้ก็จะมองเห็นเป็นสีเขียวนะครับสีดำเป็นแร่ธาตุเป็น ผสมอยู่ในมวลสารนะครับ ทีนี้นี่คือด้านหน้านะครับด้านหน้าขององค์พระนะครับแล้วก็มาดูด้านข้างนะครับนี่ด้านข้างนะครับ ด้านข้าง แล้วก็ดูด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมองเห็นเหมือนกันนะครับมวลสารหรือว่า แร่ธาตุนะครับตรงนี้ก็จะมองเห็นชัดหน่อยนะครับเม็ดใหญ่หน่อยนะครับ แร่ธาตุต่างๆสีแดงนะครับ สีแดงกับสีเขียวนี่จะมองเห็นชัดแล้วก็สีเทาสีดำนะครับ ท่านบอกไว้ว่าอย่างนั้นนะครับจะเท็จจริงแค่ไหนนั้นท่านก็โปรดใช้วิจารณญาณรับชมรับฟังก็แล้วกันนะครับ ว่าเป็นจริงไหมครับ ผมก็ ได้รับคำบอกเล่าจากท่านมาดังนั้นผมก็มา เสนอให้ท่านได้รับชมรับฟังดูว่าได้ศึกษาหาความรู้ต่อไปว่าสมเด็จวัดระฆังที่ไม่รุ่นไม่บรรจุกุนั้น นะครับ จะสามารถมองเห็น ดี เอ็น เอ นะครับท่านก็เรียกว่า ดี เอ็น เอ นะครับหรือว่าแร่ธาตุหรือว่ามวลสารที่ชัดเจนอยู่มีแปดชนิดด้วยกันนะครับ อันนี้ก็มาดูจาก สมเด็จวัดบางขุนพรหมนะครับที่บรรจุกุ บรรจุกุนั้นก็จะ มองเห็นนะครับไม่ค่อยชัดเจนเหมือนรุ่นไม่บรรจุกุนะครับ เพราะอาจจะมีคราบกุคราบอะไรติดอยู่นะครับจะไปล้างออกก็ไม่ได้อันนี้ก็ผมก็คิดว่านะครับเป็นวัด บางขุนพรหมรุ่นบรรจุกุนะครับ ตามตำราท่านบอกว่าสมเด็จวัดระฆังหรือว่าสมเด็จวัดบางขุนพรหมที่รุ่นบรรจุกุนั้นก็จะด้านหลังก็จะเป็นลักษณะปูไต่นะครับท่านจะเห็นนะครับเป็นลายๆเหมือนปูไต่นะครับอ่าครับนี่นี่ก็เข้าตำรา อาจจะเป็น องค์แท้หรือองค์เทียมผมก็ไม่รู้อีกเหมือนกันนะครับผมก็กราบเรียนให้ท่าน รับชมรับฟังเพียงเท่านี้ผมรู้เท่านี้ผมก็นำมาเสนอท่านให้ได้ชมได้ฟังกันนะครับว่าเท็จจริงไหมที่ท่านกล่าวไว้ว่าสมเด็จวัดระฆังนั้นจะมี ดี เอ็น เอ อยู่แปดชนิดและท่านก็ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ ท่านก็ใช้ วิจารณญาณ รับชมรับฟังแล้วก็แล้วกันนะครับให้ท่านไปศึกษาหาความรู้วันนี้ก็ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังอยู่ทาง YouTube ช่องพอพงษ์ดาวเรืองนะครับ ก็ขอให้ท่านมีความสุขมี ความเจริญนะครับ มั่งมีสีสุขปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง มั่งมีสีสุขมีเงินร้อยล้านพันล้านนะครับโชคดีครับจากกระผมสมพงษ์ดาวเรืองนะครับ